ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to twotwoo Channel ค่ะทุกคน เข้าสู่ช่วงทูท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทูพาทุกคนมาอยู่กันที่สนามบินชางกีนะคะ ที่สิงคโปร์นั่นเองนะคะทุกคน จะบอกว่าทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ทูตั้งใจมาดู Concert แบ็คพิงนะคะที่สิงคโปร์เนาะก็เลยเดี๋ยวจะมาเที่ยวกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่ทูจะไปดู Concert แบ็คพิงมาให้ดูนะคะ ก็เป็น main พี่จีซูนะคะ ก็ต้องมา support พี่เขาหน่อยเนาะก็ตอนนี้ทูถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปที่ immigration นะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จจาก immigration แล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเที่ยวกัน ตอนนี้ทูกำลังนั่ง train นะคะ MRT เนาะไปที่สถานีเอวูนอสเนาะคือครั้งนี้ค่ะทูอ่ะไม่ได้เช่าโรงแรมเนาะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปขออยู่กับเพื่อนนะคะ เป็นเวลา 3 วัน 2 คืนนะจ๊ะทุกคนก็ขอตัวเก็บของแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็พาไปชมบรรยากาศงาน Concert บอนพิงที่สิงคโปร์กันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ทูก็ warp มาอยู่ที่คอนโดของเพื่อนแล้วนะคะ คือจะบอกว่าครั้งนี้เนาะที่ทูบอกไว้ว่าทูไม่ได้จองโรงแรมค่ะ มาอยู่คอนโดเพื่อนนะคะ แถวอูนอชนะคะเดี๋ยวทูขึ้นให้ ซึ่งสถานีเนี้ยค่อนข้างใกล้กับสนามบินชางกีเนาะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาถึงสนามบินนะคะแล้วอยากนั่ง Train to City เนาะให้สังเกตที่ T3 เนาะคือ Terminal 3 พวก MRT อะค่ะจะอยู่ตรง Terminal 3 นะสามารถขึ้นได้จากทางนั้นเลยนะคะ แล้วสำหรับนะคะ MRT เนาะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อ Easy Link อะค่ะเขาก็จะสามารถใช้พวกแบบ Travel Card บัตร Planet ที่เป็นของ SCB ของ KBank ที่เป็น Travel Card ได้หมดเลยนะคะ พวก Visa Mastercard ใช้ได้เลยค่ะ พวก Google Pay Apple Pay ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แค่ใช้บัตรเราแตะเนาะไม่ต้องซื้อ Easy Link ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ และนี่ก็คือ outfit of today นะคะสำหรับไป ดู Concert Blackpink นะคะ ก็เดี๋ยวทัวร์จะไปเอาบัตรเนาะไปหาอะไรกิน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ stadium เลยนะคะ คือเขาจัดที่ Nation Stadium เนาะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยนะจ๊ะ Let's go! ทุกคนตอนนี้ทูถึงที่ Nation Stadium แล้วนะคะ จะบอกว่าอากาศที่นี่ก็คือร้อนไม่แพ้เมืองไทยเลยนะ สิงคโปร์อะตอนนี้กำลังจะเดินไปเอาบัตรนะคะ แต่ว่า แบบมันกว้างขวางแล้วก็เดินทางง่ายเนาะลง Station Stadium ก็คือเจอเลยนะคะ ทุกคนไป ตอนนี้ทัวร์ได้บัตรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะนั่งรอต่อคิวนะคะ เข้าไปใน stadium นะคะ จะบอกว่าคนก็เยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็อากาศพอเริ่มตกเย็นก็เริ่มมีลมบ้างและคิดว่าวันนี้ตอนกลางคืนไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้ะ ทุกคนคะตอนนี้ทูถึงไห ที่เหลาแล้วนะคะ ซึ่งจากที่ทูดูคอนเสิร์ตอะแล้วมาที่สถานีปายาเลอป้านะ เดี๋ยวทูขึ้นไว้ให้นะ ชื่อสถานีมันอ่านยากมากเลย เดี๋ยวเอาตัวสะกดไปแทนนะคะ จะได้รู้ว่าแบบสมมุติว่าถ้าเกิดแบบไม่รู้จะทานอะไรตอนกลางคืนนะคะ ก็มาทานที่ห้างนี้ได้เนาะ มันอยู่ในห้างเลยทางออก E นะคะทุกคน ไปกินไฮตี้เหลากัน Good morning ค่ะทุกคน Welcome to Singapore Day 2 นะคะทุกคน เมื่อวานก็คือจบไปด้วยการกินไหตี้เหลานะคะ จะบอกว่า ไปกินมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก คืออันเนี้ยเป็นการกินครั้งที่2 ปกติอาจจะกินหม่าล่าไม่ได้บ่อย แล้วคือที่เนี่ยเหมือนเขาอะมีหม่าล่ามิ้ว ซึ่งแบบถูกใจมาก ใครที่ชอบความแบบนัวนัวนมนมไม่ได้ชอบความมันมากหรือไม่ได้ชอบความเผ็ดมากของหม่าล่า ปกติมันจะเผ็ดร้อนใช่ไหม พอมันใส่นมมาแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบดีอ่ะ มันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบใครไปกินไหตี้เหลาก็อย่าลืมไปหาลองทานกันนะคะ หม่าล่ามิวนะทุกคน สำหรับแผนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหอบไปถ่ายรูปเนาะ แล้วก็จะมีแบบคาเฟ่กลุ่มบ้างนะคะ ตอนนี้คือยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็มาดูกันว่าทูจะพาไปทานบรันช์ที่ไหนกันนะคะ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่แรกนะคะ เป็นร้านที่ชื่อว่า Common Man Coffee Roaster นะคะ ร้านนี้ก็คืออย่างที่ทูถ่ายให้ดูนะคะ ก็คือลงสถานีทันจงปาก้าเลยนะคะ Exit นะ ให้ตามมาที่ Exit F เนาะ มันจะเขียนว่าโรบินสันโรดนั่นเองนะคะ ออเดอร์เมนูไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหน แต่ว่าทูดูในโซเชียลมาแล้วก็เพื่อนเคยมาร้านแล้วแบบแนะนำมานะคะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องมาลองนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนค่ะ อ่ะทุกคนคะร้าน Common Man เมื่อกี้ก็คือแบบดีมากถูกใจไม่ไหวนะคะ แล้วก็ อาหารเขาที่เสิร์ฟแบบเป็นจานค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะทุกคน อิ่มอ่ะคืออิ่มเลยเป็น breakfast ที่แบบ fulfill มากนะคะ ของที่เขาใช้ก็คือแบบดีแล้วแบบทูชอบ hash brown มากเลยทูสั่งเป็น full breakfast เนาะมันก็จะเป็นแบบพวก hash brown tomato แล้วก็ scrambled egg with sourdough แล้วก็จะมีmushroom ให้อะไรอย่างเงี้ยรสชาติดีมากๆเลยนะคะ ค่าเสียหายที่โดนไปก็คือ 95 เหรียญนะจ๊ะทุกคนก็คูณประมาณ 25 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปเดินเล่น shopping กันแถวแถวออชาร์ดนะจ๊ะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอเลยแต่ อากาศวันนี้ร้อนมากเลยเอาจริงๆคือตั้งแต่มา 2 วันเนี้ยคือหน้าเปียกไม่ไหวแล้วก็มีความแบบอุดตันเริ่มมาแล้วนะจ๊ะทุกคนก็กลับไปก็อาจจะต้องไปโกนสิวนะคะ มันร้อนแบบเหนียวเหนียวมากเลยอะ่ะเออประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ออชาร์ดนะจ๊ะ go go เพื่อนบอกว่าห้างนี้เป็นห้างที่ทุกคนต้องมานะคะ ชื่อห้างว่า
ไอออน
มันบอกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันต้องมาแต่ว่าต้องมานะคะ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากเว้ยแกไป
มันไม่มีที่เดียว
เออ ไป shopping กันก่อนเนาะไป
อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านชาร้านหนึ่งนะที่แบบคนต่อคิวเยอะมากเป็นแบบชานมไต้หวันอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราสั่ง green tea ไปนะคะ เพราะว่าอยากกินอะไรแบบ สดชื่นสดชื่นเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าร้านเนี้ยเพื่อนบอกว่าชานมไข่มุกอร่อยนะคะ อ่ะทุกคนคะเราเดินล้อล้อย่านห้างเนาะแถวถนนออชาร์ดเนาะ เขาจะไปกินไอติมกันนะคะ เพื่อนบอกว่ามันเป็นไอติมที่ทุกคนต้องกินอีกแล้วทุกคนคนนี้นะคะ
คือมันไม่ใช่คือ
<laughs>
เหมือนทุกคนมาสิงคโปร์
เนี่ยอ่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินไอติมกัน ลืมถ่ายเลยอ่ะ มันคือไอติมที่ห่อขนมปังแบบนี้นะคะนี่ อร่อยดีก็รสชาติเหมือนแบบไอติมแมกโนเลียบ้านเราอ่ะ ไอติมวอลอะไรอย่างนี้นะคะ อร่อยปะ
กูนึกว่าถ่ายคนนู้นอยู่
ทุกคนคะและตอนนี้นะจ๊ะเราก็ออกมาจากย่านถนนออชาร์ดแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับหน้าต่างที่มันเป็นหน้าต่างสีๆเนาะเป็นตึกอะจะ search ว่า MCI ก็ได้วิธีการเดินทางอะค่ะไปได้หลาย way มาก way แรกก็คือลงคาคีทางออก B ได้แต่คราวเนี้ย คาคีมันอยู่สายสีม่วงใช่ไหมซึ่งทัวร์มาจากออชาร์ดใช่ไหมคะมันเป็นสายสีแดงนะก็เลยนั่งตรงซัมเมอร์เซตอะค่ะมาลงที่ซิตี้ฮอลล์นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อเอานะจ๊ะไม่นานเดี๋ยวก็ถึงนะคะและผู้นำทางของเราในวันนี้นะคะเขาค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญในการใช้ Google Map มากเลยค่ะ คือแบบเขาสามารถอธิบายได้เลยว่าแบบไม่จำเป็นต้องมี map สิงคโปร์อะไรใดๆนะคือ search ที่ที่เราอยากไปใน Google Map ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นให้นี่ว่าแบบ you จะแบบต้องนั่งสายอะไรเดินอีกกี่ร้อยเมตรมีแบบ suggestion way ว่าแบบyou จะเลือก way ไหนนะคะนั่นแหละไปจ้ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกัน และนี่ก็คือตึกสีสีนะคะนี่ที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันนะไม่ว่าใครมาสิงคโปร์นะคะก็คือต้องมาถ่ายจุดนี้เนาะมันกลายเป็นแบบ remarkable ของสิงคโปร์ไปแล้วนะคะเนี่ยแต่มันสวยนะของจริงอ่ะดูดิแต่แนะนำให้มาแบบช่วงเย็นๆหน่อยเนาะประมาณตอนนี้ประมาณแบบ5 โมงแล้วอะแดดมันก็จะร่มนิดนึงแต่ว่าแสงก็ยังสวยอยู่นะคะก็ไปชมรูปกันจ้ะ ตอนนี้คือทูเดินแถวคาคีนะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องการหาอะไรเย็นๆทานกันนะคะ ก็เลยมาแวะพักร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบร้านคราฟต์เบียร์อะไรพวกเนี้ยก็คือ ชื่อร้านว่าบิวนะเดี๋ยวทูขึ้นให้อีกทีนึงเพราะว่าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมคะเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้ตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ากินไหมแต่บอกว่ามีคราฟต์เบียร์ให้เลือกเยอะมากแบบใครที่แบบร้อนๆอะไรเงี้ยอยากหาอะไรสดชื่นดื่มนะคะ ก็ร้านนี้ตัวเลือกเยอะมาก แล้วก็แถมยังมี happy hour เนาะเป็นแบบว่าลด 15% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูกันนะคะ เมื่อกี้เราก็จบจากร้านคราฟต์เบียร์เมื่อกี้แล้วนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ก็คือต้องหาของคาวทานนะคะ ซึ่งร้านในดวงใจติดใจมาจากเมื่อวานเลยนะคะ ก็คือไหตี้เหลานั่นเองนะคะ คืออยากมากินอีหม่าล่ามิวอ่ะแบบตัดใจจากมันไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็คือซ้ำเดิมนะจ๊ะทุกคนไป เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเยอะกว่าเดิมแล้วกันนะคะ ว่าเรากินอะไรบ้างจ้า แต่สาขาที่ทูมากินอ่ะก็คือแถวคาคีนะจ๊ะทุกคนยังอยู่ย่านคาคีอยู่นะ เพราะว่าพอตอนกลางคืนอ่ะย่านคาคีมันก็จะเป็นย่านที่แบบคึกคืนนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนั่งชิลแบบริมแม่น้ำกินข้าวนู่นนี่นั่น ดูวิวไปอะไรอย่างเงี้ยคาคีก็คือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันชิลดีนะ แล้วมันก็มีความแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสวยงามนะคะ ทุกคนก็ไปจ้ารอคิวไหตี้เหลากันนะจ๊ะประมาณ 45 นาทีจ้า Good morning นะคะ Welcome to Singapore Day 3 นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ทัวร์อยู่ที่สิงคโปร์แล้ว แต่ว่าจะพาทุกคนออกมาเดินเล่นแถวสถานีพายาเลบานะคะ คือสถานีพายาเลบามันค่อนข้างอยู่ใกล้วูโนสเนาะที่ทูพักอยู่ ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะ มาเดินเล่นแล้วก็ทัวร์จะมาซื้อของด้วยเพราะว่าเสื้อที่ Cotton On ที่สิงคโปร์คือมีคอลเลกชันน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวพาทุกคนมา shopping กลุ่มนะคะที่ห้าง PLQ เนาะก็คือเป็นสถานีพายาเลบาแล้วออก Exit E นะคะ ชื่อห้างเขาชื่อว่าพายาเลบาควอเตอร์นะจ๊ะ ไปกัน โอเค mission complete สรุปแล้วทูได้เสื้อมาแล้วค่ะ2ตัวเป็นแบบเสื้อ crop เนาะที่จะบอกว่าเสื้อ crop ของ Cotton On อ่ะเป็นเสื้อ crop ที่แบบทรงดีมากแล้วก็ลายคือแบบเท่กรุบเนาะน่ารักก็มีนะคะแล้วก็เมื่อกี้แอบเข้าไปตามไอ้ คอลเลกชันที่ Muggle X กับ H&M อ่ะแต่ว่ามันไม่มีนะขนาดที่สิงคโปร์ก็คือของไม่เหลือทูว่าที่ไทยไม่แน่ใจว่าแบบ มีใครได้ไหมถ้าเกิดว่าได้ชี้พิกัดคอมเมนต์บอกทีนะคะว่าหาซื้อได้ที่ไหนเนาะตอนนี้ทุกก็เดี๋ยวออกมาเดินหอบหอบเล่นนะหาน้ำอะไรทานซะหน่อยนะคะเพราะยังไม่ได้ทานชาเลยนะจ๊ะก็ไปจ้าไปชิลกัน ทุกคนคะจะบอกว่าไปที่ไหนก็ไม่พ้นชาตามือนะคะมาหอบ ซื้อชาตามือกลับไปที่ห้องนะคะเดี๋ยวจะได้ของแล้วเดี๋ยวทูจะแวะกลับห้องเลยเนาะเพื่อไปเตรียมของเตรียมกระเป๋าเพราะว่าเดี๋ยวอยากพาทุกคนไปทัวร์สนามบินสิงคโปร์นะคะเนื่องจากสนามบินสิงคโปร์คืออย่างที่ทุกคนรู้เนาะคือเขาเป็นสนามบินที่แบบยิ่งใหญ่อลังการเนาะก็ต้องไปทัวร์ซะหน่อยเพราะว่าตอนขามารีบมากแต่จะบอกว่าสั่งชาตามมือที่นี่นะคะ2แก้วก็คือโดนไป10 ดอลนะคะแรงมากไปกันจ้ะ ทุกคนคือตอนเนี้ยคือเจอว่าฝั่งคอนโดเพื่อนอ่ะมี food center นะจริงๆคือเพื่อนบอกไว้แล้วแหละว่าฝั่งตรงข้ามมี food center นะคะแล้วก็ดูแบบของกินเยอะอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปทัวร์ดีกว่าว่า food center สถานีอูนอสนะคะมีอะไรน่ากินบ้างนะจ๊ะไป ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เป็นบะหมี่ที่เราซื้อมานะคะ มันคือแบบ roasted pork กับ noodle นั่นเองนะจ๊ะ รสชาติดีเลยเมื่อกี้ชิมไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบมันๆอ่ะอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะเหมือนเขาใส่น้ำมันพวกน้ำพริกเผาอะไรเงี้ยเยอะนะเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ดิ เส้นก็คือแบบเป็นเส้นเล็กๆที่ชอบอ่ะ แบบเป็นหมี่เหลืองที่ถูกต้องนะจ๊ะ ราคาดีด้วยนะ อันเนี้ย4 ดอลที่โทรซื้อมา ถ้าเป็นแบบอาหารที่ไม่ใช่ใน food center อ่ะ ก็จะราคาแรงนะทุกคน แล้วก็เพื่อนอ่ะบอกว่าสำหรับ คือเพื่อนตอนแรกทัวร์ถามว่าแบบไปกินอาหารใน food center แบบต้องทำตัวยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือสำหรับใครเนาะที่มาแล้วอยากลองชิมอาหารใน food center ค่ะ แต่ว่าไม่อยากซื้อ take home เงี้ย อยากกินที่นั่นเลยนะคะ กฎของเขามีอยู่ว่า ทานเสร็จแล้วทุกคนต้องเก็บจานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ไม่งั้นมันผิดกฎบ้านเขาเนาะ ฝากไว้ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ทานอาหารก็เก็บจานด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทัวร์จะขอตัวไปกิน แล้วก็เตรียมเก็บของนู่นนี่นั่น แล้วก็จะไป ทัวร์สนามบินชางกีกันนะคะ เพราะว่าขามาเราไม่ได้พาเพื่อนๆทัวร์เลยเนาะ แบบเผื่อใครอยากจะเห็นว่าที่สนามบินสิงคโปร์มีอะไรให้แบบเดินเล่นบ้าง ให้หาอะไรกินบ้างนะคะ ก็ ไปเจอกันที่สนามบินชางกีนะคะ และที่แรกที่เราจะพาทุกคนมาทัวร์นะคะ นั่นก็คือน้ำพุนั่นเองนะคะ นี่อยู่ข้างหลังและ คือถ้าเป็นชั้นล่างๆคนจะเยอะมากเลยนะคะ ให้ทุกคนขึ้นมาชั้นบนๆหน่อยเนาะ ก็จะเจอเดี๋ยวทูขึ้นไว้ให้ว่าทูขึ้นมาดูที่ชั้นเท่าไหร่นะคะ คนไม่ค่อยเยอะมากไป เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ทุกคนคะตอนนี้ทูกำลังมาทำ tax refund นะคะ เขาก็จะมีเครื่องแบบนี้เลยนะ แค่เราคว่ำพาสปอร์ตลงไปอ่ะ เขาก็จะมีข้อมูลที่เราไปซื้อของจากห้างสรรพสินค้าเนาะ อย่างทัวร์ซื้อ Calvin Klein กับ Christian Dior นะคะ เขาก็จะมีเนี่ยรายการขึ้นมาให้เลยนะคะ ไปทำ tax refund กันจ้า ทุกคนคะสำหรับ vlog สิงคโปร์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog สิงคโปร์ vlog นี้นะคะ จริงๆจุดประสงค์หลักของการมาที่เนี่ยก็คืออยากมาดู Concert แบ็คพิงนั่นเองนะคะ มาอยากมาดูพี่ซูร้องเพลง Flower นะคะ ก็คือแบบรู้สึกว่า fulfill และส่วนถ้าเกิดว่าใครจะมาสิงคโปร์นะ trick การแต่งตัวนะคะ สภาพอากาศที่เนี่ยค่อนข้างร้อนอ้าวเลยทีเดียว เสื้อกล้ามได้กล้ามน้อยชิ้นได้น้อยชิ้นเลยนะทุกคนมันร้อนจริงๆจ้าแล้วก็หมวกห้ามลืมเลยจ้าเพราะว่าแดดแรงอยู่พอสมควรนะคะ การเดินทางที่เนี่ยก็คือง่ายเนาะด้วยความที่เขาเป็นเมืองแบบค่อนข้างดิจิตอลมากๆเลยเนาะสามารถแบบขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยทุกคนไม่ต้องอย่างที่ทูเคยบอกต้นคลิปไปว่าไม่ต้องแลกบัตรไม่ต้องซื้อบัตร Easy Link สามารถใช้ Travel Card Credit Card Visa Mastercard แตะได้เลยนะคะนั่นแหละแล้วก็มีอะไรอีกนะ อ๋อแล้วก็สำหรับ food court อะค่ะต้องใช้เงินสดนะคะจะไม่มีแตะการ์ดเนาะที่ทูไปมานะคือเขาให้ใช้เงินสดนะจ๊ะสำหรับ food court ค่ะแล้วก็ปลั๊กเนาะปลั๊กต้องหาตัวแปลงมาด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่อ๋อไม่ใช่ปลั๊กแบบที่เมืองไทยเนาะอ๋อสำหรับ bus ก็เหมือนกันรถบัสก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Easy Link นะคะใช้บัตรแตะ Visa Mastercard ได้เหมือนกันเลยนะคะวิธีการเดินทางง่ายๆอย่างที่ทูเคยบอกไปเนาะถ้าทุกคน search destination ของตัวเองที่อยากจะไปอ่ะบน Google Map เขาก็จะมี suggestion time บอกเลยเนาะว่า you อยากจะไปที่ไหนแบบมี suggest บอกว่าจะไปโดยบัส MRT อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างสะดวกมากๆเลยเนาะนั่นแหละค่ะก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทูด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะเกี่ยวกับการเที่ยวสิงคโปร์ในคลิปนี้ของทูนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทูจะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย